สวัสดีครับจาก OMEGA นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว สินค้าของเรานะครับ เป็นตัว Radar Sensor นะครับสำหรับวัดระดับของ สิ่งของที่อยู่ในไซโล หรือว่าอยู่ในแท้งนะครับ หรือว่าเป็นระดับน้ำอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ในแท้งหรือไซโลอะไรประมาณนี้นะครับ เราจะมารีวิวโครงสร้างภายนอกแล้วก็ความพิเศษของตัว Radar Sensor ของเรานะครับ ความพิเศษของเรดาร์เราเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือเรดาร์เราอ่ะใช้ flange ที่เรียกว่า Gimbal Flange นะครับ Gimbal Flange เนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คือมันสามารถปรับองศาของตัวเรดาร์ได้นะครับ ทำให้เราสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับ แล้วค่อยมาปรับองศาผ่าน Gimbal Flange ที่หลังทีมงานเราจะปรับให้ดูนะครับ โดยการขันน็อต ตรงนี้นะครับของตัวเรดาร์นะครับผมจะทำให้ดู เนี่ยครับตัวเรดาร์จะสามารถปรับองศาเพื่อที่จะยิงไปยัง วัสดุ ที่อยู่ในไซโลได้นะครับให้ตรงนะครับ บางทีของที่อยู่ในไซโลเนี่ยมันจะเป็นเหมือนภูเขา แล้วมันจะเอียงๆหน่อย เราจะต้องหันตัวเรดาร์เนี่ยไปให้เอียงรับกับมุมของของที่อยู่ในไซโลนะครับ แล้วการที่เราจะไปติด flange ให้เอียงเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องยากไปนะครับเราก็เลยมีนวัตกรรมใหม่เป็นสิ่งที่เรียกว่า Gimbal Flange แทนนะครับ เพื่อที่จะปรับ ตัวเรดาร์ให้ง่ายนะครับ โอเคทีมงานได้เลยครับขันเข้าให้แน่นเลยครับ พอเสร็จยึดได้เราก็ขันตัว น็อตยึดเนี่ยให้แน่นนะครับ ก็ประมาณนี้ตัว flange ก็จะถูกล็อกให้แน่นแล้ว ต่อไปก็มาดูความพิเศษสิ่งที่ 2 ของเรดาร์เรานะครับ เวลาใช้ไปนานๆอยู่ในไซโลเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าฝุ่นหรืออะไรต่างๆนะมาเกาะตรง Radar Sensor ที่อยู่ด้านในไซโลนะครับทำให้การวัดเนี่ยมันมีความผิดเพี้ยนไปอะไรบางอย่างนะความพิเศษของมันจะอยู่ที่ตรงรู ตรงนี้เลยนะครับ รูนี้จะเป็นรูที่ใช้ maintenance นะครับ ในโรงงานเนี่ยจะมีเหมือน สายเป่าลมนะครับสายยางเป่าลมสามารถเอาสายยางเป่าลมเนี่ยมาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเสียบปุ๊บเนี่ยลมจะเป่าฝุ่นด้านในเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวทีมงานเราโชว์ให้ดูนะครับเนี่ยฝุ่นเวลามันติดฝุ่นด้านในนานๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การวัดเนี่ย ผิดเพี้ยนไปนะครับ มันก็จะมีจุดตัว maintenance ให้นะครับ ไม่ต้องถอดตัวเรดาร์ออกมาก็แค่เอาสาย ท่อลมเนี่ยอัดลมเข้าไปแล้วก็เป่าฝุ่นออกมาเลยนะครับ ง่ายๆ ฝุ่นก็จะกระจายออกมานะครับ โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ออฟฟิศเราได้นะครับ ขอบคุณครับ